มาพูดอย่างนี้ว่ากล้าพอไหม
กล้าพอไหม
นั่นอย่าอย่าไม่อย่าอย่าขอร้องอย่าอย่าอย่า
แม่ถามว่ากล้าพอไหม
กล้าอะไรไม่ยายไม่ยายไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะ ต้นข้าวก็สวย ต้นข้าวสวยมากเลยอ่ะ โอ้ สงสัยแม่ยายจะได้ข้าวเยอะมากเลยปีนี้นี่ต้นข้าวสวยอ่ะ ต้น ต้นสวยเลยอ่ะ
เป็นยังไง กล้านั่น ไหมกล้าพอไหม
อะไรแม่ยาย
กล้าพอไหม
ทำไมแม่ยายต้องพูดแบบนั้นล่ะ
เอาใจว่าจังไหนสนะ
ทำไมแม่ยายต้องพูดแบบนั้นมันไม่ใช่ โอ้ แม่ยายทำไมหาเรื่องผมตลอดเลยอ่ะ ฮะ
กล้าพอไหมล่ะ
เอ้า แม่ยายทำไมต้องพูดแบบนี้ มันไม่ได้ไม่ถูกแม่ยายผมเป็นลูกเขยนะทำไมแม่ยายต้องพูดอย่างนั้นน่ะ
ก็ถามดีๆถามว่ากล้าพอไหม ทำไมถึงว่ายายพูดไม่ถูก
ก็มันไม่ถูก แม่ยายจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะผมเป็นลูกเขยนะแม่ยาย
โอ้โห ลูกเขยข่อย ข่อยถามดีดีกะว่าเขาพูดบ่ถูกบานนี่
แม่ยายอย่ามาพูดอย่างนี้ได้นะผมไม่ใช่นักเลงนะแม่ยายอย่ามาพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
โอ้โห โอ้ยยายนั่นว่ากล้าพ่อบ่
นั่นนั่นพูดยังไงอย่างนี้อ่ะ
โอ้
ฮะ
ยคุณสิไปเว้าจังไดเนาะลูกเขยกูจังสิฮู้บานนี่เนาะ โอ้
แม่ยายอย่ามาพูดอย่างนี้สิ
ยกูนี่ก็บ่ฮู้ภาษาไทยเขาว่าอีหยังบานนี่
จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะแม่ยายผมเป็นลูกเขยนะ ผมนับถือแม่ยายนะแม่ยายอย่ามาพูดอย่างนี้สิ
โอ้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 ย ข่อยสิว่าจังไดล่ะสนะฮะ
จะมาพูดอย่างนี้ว่ากล้าพอไหม
กล้าพอไหม
นั่นอย่าอย่าไม่อย่าอย่าขอร้องอย่าอย่าอย่า
แม่ถามว่ากล้าพอไหม
กล้าอะไรแม่ยายแม่ยายไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะ
โอ้ย กูถามดีๆนะกล้าพอไหม
กล้าอะไรแม่ยายอย่าพูดอย่างนี้แม่ยายแม่ยายอยากมีเรื่องกับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงต้นกล้านี่ต้นกล้านี่รู้จักต้นกล้าไหมนี่ต้นข้าวนี่ไงเขาเรียกต้นกล้า
แม่ยายอยากมีเรื่องกับผม ต้นข้าว
ไม่ได้หาเรื่องไม่ได้ใช่นักเลงไม่ใช่นักเลงถามว่านี่ต้นกล้าเขาเรียกต้นกล้า
ต้นกล้า
ภาษาลาวนั่นเขาว่ากล้าต้นกล้า
โอ้
แต่ภาษาไทยนั่นแม่โมหูก็ถาม ถึงได้เรียกว่ากล้าพอไหมพ่อหน้าบอกล้านี่มันสิพ่อให้พ่อหน้าบอ
อะไร โอ้
ความหมายนี้
โอ้
รู้จักไหมทีนี้น่ะ
โอ้ยผมไม่รู้เนาะแม่ยายนึกว่าแม่ยายจะมาหาเรื่องผมเนาะ
ไม่ ไม่หาแล้วเพราะเพราะว่าหนาหน้าแล้วสิหาเห็นหยังนี่มันแหงสิเผาด้ำเผาแล้วถามว่ากล้าพ่อบอหมายความว่า ต้นกล้าไม่ใช่นักเลง
โอ้ โอ้โอเคโอเคแม่ยายโอเคโอเค
โอ้ ยจะไม่ได้ลูกเขยไทยมันละปวดประสาท
แพ้ได้อีก